สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ ในพุทธศาสนา คือเรื่องวัฏฏะสงสารนะคะ เราจะอิงจากบทวิเคราะห์เชิงปรัชญาที่ได้มา มาดูกันค่ะว่า เออมันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไงทำไมถึงสำคัญ แล้วมีทางออกไหม
ครับ สวัสดีครับ คือต้องบอกว่าวัฏฏะสงสารเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ พุทธศาสนามองเป็นเอ่อปัญหาใหญ่ของการดำรงอยู่เลย เหมือนเป็นการวินิจฉัยโรคก่อนนะครับ แล้วก็มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายการรักษาให้หายขาด
อ๋อ ค่ะ
คำว่าวัฏฏะก็คือวนๆหมุนๆ ส่วนสงสารนี่คือการท่องเที่ยวไป รวมๆก็คือการวนเวียนไม่รู้จบในสังสารวัฏนี่แหละครับ มันขับเคลื่อนด้วยกิเลสกรรม แล้วก็วิบาก
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ที่บอกว่าวงจรนี้ไม่มีจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าอนัมมัตตะขขสังสาร อันนี้มันมีความหมายพิเศษยังไงคะ
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลยคือ มันไม่ใช่การพยายามอธิบายว่าจักรวาลเริ่มเมื่อไหร่นะครับ แต่เป็นการบอกเราในเชิงปฏิบัติเลยว่าเอ่อไม่ต้องไปเสียเวลาหาจุดเริ่มแรกหรอก มันไม่ช่วยอะไร แต่ให้หันมาสนใจเหตุปัจจัยปัจจุบันที่ทำให้เราติดอยู่ตรงนี้ ก็คืออวิชชา ความไม่รู้ กับตัณหา ความอยาก
อ๋อ ค่ะ
พอเข้าใจแบบนี้มันจะเกิดความรู้สึกเอ่อสังเวชนะครับ คือรู้ว่ามันทุกข์นะ ต้องรีบหาทางออกแล้ว เปลี่ยนคำถามเลย จากมันเริ่มได้ไง เป็นเราจะหยุดมันตอนนี้ได้ยังไง
เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก งั้นมาดูตัวเครื่องยนต์ของมันกันที่เรียกว่าไตรวัฏฏะ มันทำงานเชื่อมกันยังไงคะ
ครับ มันเป็นวงจรป้อนกลับ สาม ส่วนนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ส่วนแรก กิเลสวัฏฏะ อันนี้คือเชื้อเพลิงเลย ก็มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ความยึดมั่น
ค่ะ เชื้อเพลิง
พอมีเชื้อเพลิงปุ๊บ มันก็ผลักดันให้เกิดกรรมวัฏฏะ คือการกระทำทั้งกายวาจาใจที่มีเจตนาจากกิเลสนั่นแหละ และพอกระทำกรรมไป ก็เกิดผลคือวิปากวัฏฏะ เช่นการไปเกิดในภพภูมิต่างๆ การรับรู้สุขทุกข์
แล้วมันวนกลับยังไงคะ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญ ไอ้ผลหรือวิบากเนี่ย มันดันกลับไปเป็นเหตุ กระตุ้นกิเลสในรอบถัดไปอีก ก็เลยวนไปไม่สิ้นสุดแบบนี้
โห ฟังดูเป็นระบบที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีแผนผังที่ละเอียดกว่านี้ไหมคะ แบบว่าชี้ให้เห็นเลยว่าอะไรทำให้เกิดอะไรต่อๆกันไป
มีครับ ละเอียดมากด้วย เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทครับ กฎแห่งการอาศัยกันเกิดขึ้น
ปฏิจจสมุปบาท
ใช่ครับ เหมือนแผนผังวิศวกรรมของวงจรทุกข์เลย มี สิบสอง ห่วงโซ่ปัจจัย เริ่มจากอวิชชา ความไม่รู้ เป็นต้นทางเลย ทำให้เกิดสังขาร การปรุงแต่งกรรม ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงชาติ การเกิด แล้วก็จบที่ชรามรณะ ความแก่ ความตาย พร้อมกองทุกข์ทั้งหลาย
แล้วจะตัดวงจรนี้ยังไงคะ ต้องเริ่มตรงไหน
จุดสำคัญคือต้องจัดการที่ต้นตอคือกิเลสวัฏ โดยเฉพาะตัวอวิชชาเนี่ยต้องใช้ปัญญาเข้าไปรู้แจ้ง ส่วนตัณหาก็ต้องใช้สติ รู้เท่าทันเวทนาหรือความรู้สึก ไม่ให้มันปรุงต่อ
พอจะนึกภาพตามได้ค่ะ แล้วอย่างภาพวาดภวจักรหรือวงล้อแห่งชีวิตที่เคยเห็นกันบ่อยๆ อันนั้นช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ไหมคะ
โอ้ ใช่เลยครับภวจักรานี่เป็นเครื่องมืออธิบายที่ดีมาก โดยเฉพาะในสายมหายานนะครับ ตรงกลางสุดจะมีสัตว์สามตัว หมู ไก่ งู กัดหางกัน
หมู ไก่ งู
ครับ หมูแทนโมหะ ความไม่รู้ ไก่คือโลภะ ความอยาก งูคือโทสะ ความโกรธ นี่คือรากเหง้าเลย อกุศลมูล ถัดมาเป็นวงขาวดำ แสดงกรรมดีกรรมชั่ว แล้วก็ภพภูมิหกแบบ เทวดา อสูร มนุษย์ เดรัจฉาน เปรต นรก
ค่ะ
ขอบนอกสุดมี สิบสอง ภาพ แทนปฏิจจสมุปบาท เช่นคนตาบอดก็คืออวิชชา คนแก่กับศพก็คือชรามรณะ แล้วก็มีพญายมราชจับวงล้อไว้ เตือนเรื่องความไม่เที่ยงความตาย
แล้วมีทางออกไหมคะในภาพนั้น
มีครับสำคัญเลยคือ นอกวงล้อ มักจะมีภาพพระพุทธเจ้าหรือพระจันทร์ ชี้ไปที่นิพพาน เป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้น แต่ความหมายที่ลึกไปกว่านั้นคือภพภูมิทั้งหกเนี้ยจริง ๆ แล้วมันคือสภาวะจิตของเราในปัจจุบันนี่แหละครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่สถานที่เกิดหลังตาย
ใช่ครับ ตอนเราโกรธจัดๆก็เหมือนตกนรกในใจ ตอนเราเพลินกับความสุขมากๆ ก็เหมือนอยู่บนสวรรค์ชั่วคราว มันเป็นกระจกสะท้อนใจเรา และเป็นเครื่องมือเจริญสติได้ดีมาก
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นปัญหา กลไกและภาพสะท้อนแล้ว ทางออกจากวงจรหรือวิวัฏฏะคืออะไรคะ
วิวัฏฏะก็คือการหมุนกลับการคลี่คลายออกจากวงจร ซึ่งก็คือสภาวะนิพพานนั่นเองครับ ส่วนกรอบการปฏิบัติเพื่อให้ไปถึงตรงนั้น ก็คือหัวใจสำคัญเลย อริยสัจจะสี่ครับ
อริยสัจจะสี่
ครับ หนึ่งคือ ทุกข์ ยอมรับว่าวัฏฏะสงสารนี่แหละปัญหา สอง สมุทัย รู้เหตุว่ามาจากตัณหาและอวิชชา สาม นิโรธ เชื่อว่าการดับทุกข์มีจริงทำได้ และ สี่ มรรค คือลงมือปฏิบัติตามหนทาง
แล้วหนทางปฏิบัติหรือมรรคที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ
ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดไงครับ จัดเป็น สาม กลุ่มง่ายๆ คือศีล ความประพฤติชอบทั้งวาจา การกระทำ อาชีพ สมาธิ ความเพียร สติ สมาธิที่ถูกต้อง และปัญญา ความเห็น ความคิดที่ถูกต้อง
ค่ะ ศีล สมาธิ ปัญญา
ครับ ฝึกทั้ง แปด อย่างนี้ไปพร้อมกัน มันจะเข้าไปทำลายกิเลสวัฏโดยตรงเลย วงล้อก็จะค่อยๆ หยุดหมุน
แล้วเป้าหมายสูงสุดหรืออุดมคติเนี่ยค่ะ แต่ละนิกาย เช่น เถรวาทกับมหายานมองต่างกันไหมคะ
อ่า มีมุมมองที่น่าสนใจต่างกันเล็กน้อยครับ อย่างเถรวาทจะเน้นเป้าหมายคือการเป็นพระอรหันต์ ดับกิเลสสิ้นภพชาติ หลุดพ้นไปเลย
คือหนีออกจากวงจรนี้ให้ได้
ประมาณนั้นครับ มองสังสารวัฏเหมือนเรือนจำที่ต้องหนี ส่วนมหายานจะเน้นอุดมคติพระโพธิสัตว์ คือแม้จะบรรลุธรรมจะหลุดพ้นได้แล้ว แต่ก็ยังสมัครใจอยู่ในสังสารวัฏต่อ เพื่อช่วยสัตว์อื่นให้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน ด้วยมหากรุณาและปัญญาเรื่องสุญญตา
อ๋อ มองสังสารวัฏเป็นเหมือนสนามฝึกฝนแทน
ใช่ครับ เพื่อบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือผู้อื่น
ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ย การทำความเข้าใจเรื่องวัฏฏะสงสาร จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกสิ้นหวังเลยนะคะ กลับกันเลย
ถูกต้องเลยครับ จริง ๆ แล้วมันคือการประกาศถึงความหวังและศักยภาพของมนุษย์เราเลยนะ การที่พุทธศาสนาชี้ให้เห็นแผนที่ความทุกข์ได้ละเอียดขนาดนี้ ก็เพื่อให้เราเห็นทางออกจากทุกข์นั้นได้ชัดเจนเช่นกัน ความเข้าใจเรื่องนี้มันให้ทั้งเป้าหมาย ให้ทั้งความหมาย และให้ความเร่งด่วนที่เราควรจะลงมือปฏิบัติธรรมครับ
เหมือนเปลี่ยนจากแค่ความปรารถนาลอยๆ ว่าอยากพ้นทุกข์ มาเป็นการลงมือทำอย่างมีเหตุผลมีทิศทาง เพื่อไปสู่การปลดปล่อยที่แท้จริง
ครับผมก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่าภพภูมิต่างๆ ในภพจักรเนี่ยมันสะท้อนสภาวะจิตใจเราเองที่วนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ทุกวัน ลองสังเกตดูไหมครับว่า แค่การที่เรารู้ทันภพภูมิในใจตัวเองที่กำลังเกิดขึ้น เช่น รู้ทันว่าตอนนี้กำลังโกรธเหมือนนรกในใจ หรือกำลังหลงเพลินเหมือนสวรรค์ชั่วคราว มันจะช่วยให้เราตอบสนองต่อสุขทุกข์หรือเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง